สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
เฮ็ดให้หัวใจเฮาเข้มแข็ง
เป็นหยังคือต้องบำรุงหัวใจติ มื้อคืนเสียไปใส่มา มื้อคืนเสียไปใส่
ไปมานอนกับอีซี
อ่า
อันที่นั่นตีนบวม บวมขึ้นพออีหยังนี่แหละ
อ่า
แต่คุ้มบีบกับว่าโลกจะเหยียบจะ เหยียบเต้นทางมันก็ได้แก่
เออ
จะมาเต้นทางนี้ ถ้าน้ำหอมสัตว์หอมเห็นยังไง
บ่แม่นมันเฒ่ามันสิมันมาบูดมันบ่ได้เปลืองไทย
เออ มาโจงอะครับเป็นตะลุงฉากไปมุบไม้มุบไม้มุบไม้ขึ้นรถอืมเอาละเด้อสนุกวะ อืม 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 เนี่ยบรรยากาศครัว เต้นอะ
ไปสวดพุ่มสลอน
วันนี้พี่นิวก็มา กล้องสวยมากเลยนะพี่นิว กล้องสวยมากเลย ออยตาม บอกมันบอกมันไปหาพิธีบุหรอ บอกสุดมาเสียสุดงามอยู่สิบ่ สุดบ่อืดเต็มหังบอกมา
กินแน่ซื้อให้กินแน่มึงก็ได้
อืมแหลกงั้นเหรอ
แม่มาแกะได้แกะเอาว่าซั่น
อืม สวรรค์แต่อยากแก้แท้ เนี่ยครับบรรยากาศครัววันนี้ได้อะไรกินครับแม่ ไม่ได้ให้นักกิน
เอาก๋วยเตี๋ยว
เลิศ เดอะเบต แกงบักฟัก ใส่เห็ดกระด้าง
ไม่ใช่วันนี้แม่จะมาหมกหม้ออุจุ
เอาเห็ดฟางขาว เอาเหรอ อันนี้แกงฟัก
แกงฟักแกงฟัก
ใส่ไก่
ไก่
นะครับ แม่ลัดแม่ลัดแม่ลัด เห็ดแกงไก่
แม่จมมาอยากกินขนมคือจังเล่าหุ่น
อืม อืม
ธนเดช
อืม
แล้วสื่อว่า
อืมคิดน้ำเนาะว่าแม่โอ้ยแม่คือสิสิหิวข้าวเนาะคือสินั่งอยู่วัดคือสิถ่ากินแนวกินเนาะโอ้ยเนาะอืม
จังว่ามาเด้อบ่เลย
เอ้ ยเนาะ คือสิได้แซ่บได้นัวจั่งซี้นะคือสิเลาคือสิคิดอยากกินโลส้มเนาะเนาะอืม
เปิดอันโทรศัพท์
อืม
เปิดโทรศัพท์จังได๋จัง
โอ้ยก็ว่าแม่นสิซื้อมาใส่ผ้าขาว
บ่เลาอยากกิน
ถ้าเขากับใส่ผู้ใดสิไปกินบ่ต้องสองแพ็คแม่ลูก
อืม
ใส่ผ้าเขากับสิใส่
เอามือปีวงไงเพิ่นกินหลายๆแล้วเนาะ
อืม อิ่มหลังนั่นเลย
อันนี้กำลัง
หมอว่าในเดือดหมอว่าในใส่
อ๋อ กินปลาร้าแบบนัว